สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเมื่
โอ้เกือบมาไม่ทัน
อกี้อะไรคะเมื่อกี้ทำอะไรคะ
เปล่าค่ะ
อยากจะซัดคุณพี่เหรอคะ
เปล่าค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้วันจันทร์อากาศสดชื่นแต่เช้าเลย
สดชื่นตรงไหนดักอึมครึมมากเนี่ยวันนี้รู้สึกตัวเองอ่ะดูหน้าแบบว่าโทรมมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ฝนตกชอบ ชอบมาก เพราะ
มันรู้สึกว่ามันเช้าเช้ามาแล้วพอเจออากาศเงี้ยแล้วเป็นปะมันจะนอยๆ
แต่ผมชอบอากาศแบบนี้มากนะ
เออบางคนเป็นบาง
เราเกลียด
ชอบ
คนเป็น
เราไม่
ผมชอบมัน
เราก็
ชอบ
ไม่ร้อนดีนะครับผม
ชอบเราก็ชอบ แต่บางคนเป็นนะมันจะ
เหรอ
drop ลงไปอ่ะเนาะ
drop ลงไปรู้สึกว่าตัวเอง drop ไปเองด้วยอากาศ
มันจะ drop เป็นพี่ก็เป็นแต่พี่ชอบ
หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปเพราะอะไรนะครับเขาบอกว่ากรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ออกมาเตือนฉบับที่
เพราะอะไรเออ
15 นะครับบอกว่าภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยให้เฝ้าระวังพายุลมแรงในช่วงนี้นะครับผมภาย
อืม
อืม
ใต้ความกดอากาศสูงค่อนข้างแรงจากประเทศจีนนะครับผม
อืม
ส่วนภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครนะครับจะมีฝนตกทั่วไปร้อยละ70ของประเทศเลยนะครับผม
70 อืม เหรอไม่อย่างกรุงเทพเราก็จะตกอีกใช่ไหมงานนี้
ครับผมน่าจะตกครับ
อุ้ยดีใจจังเลยเพราะว่าเราชอบฝนไม่รู้เป็นอะไร
อืม
ทำไมอ่ะ
เพราะเราเป็นเจ้าสาวที่ไม่กลัวฝน
<laughs> ก็ไม่น่าเข้าเรื่องนี้ได้นะ
<laughs> นิดหนึ่งเช้าเช้านะเออเย็นเย็นเอานิดหนึ่ง
อะไรเช้าเช้าอะไรคุณแม่เย็นแล้วค่ะ
นิด <laughs> เย็นเย็นเย็น
เห็นไหมล่ะอากาศมันทำให้เราแปรปรวนเรื่องของเวลาได้ด้วยแต่วันนี้ใครที่มีความคิดเห็นอะไรก็4247276เช่นเคยนะคะ
เออ ใช่ใช่ เออ
ครับผมส่วนใครจะโฟนอินเข้ามานะครับพูดคุยเกี่ยวกับสภาพอากาศหรือว่าความรู้สึกภายในใจตัวเองที่จะบอกกับพี่เหน่งเนี่ย
เออนะคะ เหรอคะ
ก็โทรมาได้นะครับ 029605022 และ 5088 ครับ
ค่ะวันนี้จะบอกว่าเป็นวันจันทร์อาจจะดูแน่นไปหมด
ค่ะ แน่นมะ
ครับผม
แน่นไปด้วยผู้คนเต็มหน้าจอเลยนะคะก็มีอะไรโทรมาพูดคุยกันได้นะคะแต่ก่อนอื่นจะบอกก่อนว่าสำหรับคุณผู้ชมที่เปิดมาเจอย้ำกันเลยว่าเวลาเราเปลี่ยนแล้วนะรายการเรานะคะ
แน่นฟลอร์ไปหน่อย เออนะคะ เออ ใช่แล้ว
ครับผม
ปกติจะเข้าตั้งแต่5โมงตรงตอนนี้ก็จะขยับเป็น5
ครับผม
หก
โมงครึ่งเจอกับพี่อ้วนก่อนนะคะแล้วเบรก 2 6โมงตรงก็เจอกับพวกเราพร้อมกันเลย4
ห้าโมงครึ่ง เออ ก็เจอพวกเรา
จนถึง
นะคะ
คน
กี่โมงครับแพตตี้ครับ
จนถึง1ทุ่มตรงค่ะ
หนึ่งทุ่มตรงนะคะ
ครับผม
ก็พยายามปรับตัวกันนิดนึง
นะคะ ช่วงนี้พี่จ๊อบงานแน่นเหมือนกันใช่ไหม
เนาะ แน่นมะ
ก็แน่นครับผม
แน่นใช่มะ
แน่นกันหมดทุกคนคุณแม่ก็แน่นแน่นกันหมดทุก
เออแน่น แน่น
พูดถึงเมื่อวาน
คนคุณแม่ก็แน่น
ฟาริดาแน่นแน่น
ก่อนได้ไหม
ฮะ
แน่น
พูดถึงเมื่อวานก่อนได้ไหม
ว้าวว้าวว้าว
ได้ได้ได้
เลือกตั้งไง
อ๋อเออเอานิดนึงเอานิดนึง
โอ้โหไปไหม
ผมไม่ได้ไปครับผม
อ่ะ อ๋อฉันไป
เราก็ไม่ได้ไปเราไม่ได้ไป
ทะเบียนบ้านผมอยู่จังหวัดเลย
ดิฉันไปแต่แบบว่าไม่สามารถถ่ายรูปคือมันไม่มีใครไปด้วยไปคนเดียวไง
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ฝนกำลังจะตก
อืม
ครับผม
แล้วไปตรงแขวงท่าแร้งตรงวัชรพล
อืม ท่าแรง
อืม
ไม่มีใครถ่ายให้ไม่งั้นแบบว่า
อืม เหรอก็จะได้นิดนึงลง
ได้ไหมว่าเอ้ยมาถ่าย
ไม่ได้นอนหลับทับสิทธิ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไปแล้วเออ
ใช่ไป
แต่
เออ
เลือกมา
ผมอยู่เป็นทะเบียนบ้านอยู่จังหวัดเลยก็เลยไม่ได้เลือก
ดีเนาะดีเนาะ ใช
เอาเหรอ
ครั่บผม
เออทำไมไม่ย้ายมาตั้งนานแล้ว
ใช่
ตอนแรกกำลังจะย้าย <laughs> มันไม่ได้ย้ายครับพี่อ้วน
มันยุ่งยากนะ
ก็ มันไม่ยุ่งยากหรอกครับแต่ว่ามันยังไม่มีโอกาสได้ทำสักที
เหรอ
นี่ย้ายไปทางก็ได้นะ
เหรอเหรอ
ครับ
เหรอ
หมายความว่าเราไปที่อำเภอตรงนี้ใช่
ใช
มัน
ไหมแล้วก็
่
ออนไลน์ใช่ไหม
ย้ายได้เลยขอย้ายเลยก็มาได้
เหรอ นี่ เหรอเราก็ดัน
คือที่บอกตรงนี้เพราะว่ากลัวว่าทางบ้านเขาจะบอกว่าเรานอนหลับทับสิทธิ์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะคะ
อ๋อ
แม่อ้วนไปเลือกที่ไหนคะ
เราก็
เลือกที่ โรงเรียนโรงเรียนอะไรวะ โรงเรียนถนอมพิษวิทยาอยู่ตรงลาดพร้าว60กับลาดพร้าว 62ก็
อื ม
อืม
ไปเลือกตอนประมาณ 11 โมง
อืม
รถติดเว่นเว่น
เออ
ก็ไม่ติดนะ
ไม่ติดแล้วมัน
หรอ
ไม่ติด
เจอฝนตกไหมของพี่อ้วน
ไม่ที่คุณลูกเจอรถติดเพราะอะไรหรือป่ะ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับการเลือกตั้งเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามีชุมนุมของอะไรสักอย่างไม่ได้เกี่ยวกับชุมนุมนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเลือกตั้งนะ
เกี่ยวกับรถ ไม่เกี่ยวกับฝน ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
เป็นชุมนุมของเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานบริษัท
เออ
อืม
บริษัทหนึ่ง
ตรงไหนวะ
ตรงทางเลี้ยวออกวิภาวดีอ่ะพอเลยหน้า
อืม
ราชภัฏพระนครไปนิดนึงเลยวงเวียนบางเขนไปหน่อย
ครับ
อืม
อืม
ชุมนุมกันอยู่ตรงทางแคบตรงนั้นเลยรถติดมากนิด
มีประท้วงนิดๆใช่ไหม
อืม
นิดนิดนิดนางก็มานอนกันสุด
เหรอส่วนพี่เนี่ย เออส่วนพี่เนี่ยก็อดไปเพราะว่าเขาไปเลื่อนสำมะโนครัวไปสุโขทัยหมดแล้วก็ไปยืนดูเหตุการณ์เขาแล้วก็มีชงเลงชงเลง
อ๋อ
แล้วเป็นไงคะเมื่อวานบรรยากาศพี่จ๊อบ
ด้วยอืม
ก็คือวันนี้นะครับผมจะรวบรวมความเป็นที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้มาให้ชมกันนะ
เออ เออ
อืม
ครับผม
เออ
อย่างแรกเลยครับดีใจที่สุดก็คงหนีไม่พ้นนะครับ หม่อม
หม่อมสุขุมพันธ์บริพัตร
ครับผม
แน่นอนค่ะปรบมือ
ผิดหวังที่สุดคือใครรู้ไหมครับ
ค่ะ
ใครคะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
เตมียเวท
ผิด
หรอ
นั่นเองครับผม
หวังเรื่องอะไรอ่ะ
คะแนนน้อยหรอ
ก็คะแนนน้อยกว่าที่คาดไว้ครับผม
อื
อืม
ม
คนที่3นะครับมาแรงที่สุดยกให้เป็นพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญครับผมพรรคเพื่อ
พงษ์เจริญอ่
อืม
ไทย
า
นี่ไงอัน
นะครับผม
เออ
ท่านเนี้ยจะบอกว่าท่านมีฉายาว่าตรงฉิง
เขา มีคะแนนเกิน1 ล้านด้วยนะครับปีนี้
เกินเกิน
อ๋อเหรอ
ครับผม
เกินเขาบอกว่า
100,000หรือ1 ล้าน
1 ล้านครับ
1 ล้าน
ใคร
หม่อมเหรอ
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์ครับผม
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ซึ่งในปี 2552 นะครับเขามีคะแนนประมาณ จากตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยของเขาเนี่ย
อืม
มีคะแนนประมาณ 611,000 ครับผม
อ๋อเหรอ
เออ เพราะว่าปีนี้เขาบอกจากโพยและสื่อเขาบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ได้ผลมากกับการเลือกตั้งนะ
ครับผม ครับผม
คนออกมาใช้เสียงเยอะใช้สิทธิ์เยอะปีเนี้ย
ครับผม
ใช
เออกว่า
ส่วนต่
่
ปี
อไปนะครับสร้างสีสันที่สุดนะครับก็คือนายสุหฤท
ที่แล้ว
สุหฤท
สุหฤทธิ์
สุหฤทนะครับผม
สยามชวรา
สยามวาลา
ครับผม
สยามวรา
อืม
นะครับผม
เขาเป็นรู้สึกว่าอยู่เขาเป็นคนอยู่ในวงการบันเทิงนะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เคยมาออกรายการคู่เมา
อ๋อ
ใช
คู่มัน
่
เขาบอกว่าเป็นนักร้องนักดนตรีนะครับแล้วก็เป็นนักจัดรายการวิทยุแล้ว
อืม
เหรอเหรอเหรอเห
นะครับ
ใช่
รอ
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อ
ครับผมต่อไปที่สุดของสโลแกนนะครับผมต้องยกให้ผู้สมัครอิสระนะครับผมชื่อว่าสรรหพจน์สุขศรีเมืองนะครับผมมี
ค่ะ
อืม
สโลแกนว่าอย่าเลือกผมถ้าคุณไม่ใช่คนดีครับผม
เอาตายอย่างนั้นก็เลยไม่มีใครเลือกเลย
<laughs> ผลออกมาว่านะครับคะแนนของเขาเนี่ยประมาณ
<laughs> มัน
2,000 กว่าๆนะครับ
เอ
ใช่เพราะว่า
ผม
อ
ทุกคนก็รู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนดีกันหมด
ไม่เลย
<laughs>
<laughs> คือไม่สามารถเข้าข้างตัวเองได้ว่าเราดีไง
<laughs> ตายตายตายเอออย่าเลือกผม
สุดท้ายครับผมโดนวิจารณ์หนักที่สุดคงไม่พ้น Exit Poll ครับผม
เออ
ใครฮะ
เออ
Exit Poll ไง
อ๋อเอซิโพไง
เออ เออเออ
ซึ่งประเทศไทยเป็นอะไรไม่รู้นะครับโพลออกมาแบบไหนเนี่ยพลิกโผตลอด
ใช
เอ่อ
ไม่เหมือนต่างประเทศนะครับผม
ใช่ซึ่งจะบอกว่าโพลเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าโพลทำมายังไงอะไรยังไงด้วยเนาะ
ใช่
เพราะอะไรอ่ะ
อืม
ก็ไม่รู้
ทำไมต่างประเทศเป๊ะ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 
ก็ ไม่ของเรามันเป็นคาดการคาดคะเน
ไม่หรอกมัน
บางที
มี มันมีระบบการทำงานที่เกิดการผิดพลาด
อืม
อืม
เมื่อเช้านี้ฟังวิเคราะห์นะคะว่าทำไมโพลออกมาแบบนี้แล้วโพลที่ถูกมีอยู่โพลเดียวก็คือโพลของนิด้า
ครับ อืม
อืม
โพลของนิด้าบอกเลยบอกว่าคนที่จะชนะเนี่ยก็คือทางหม่อมหมู
ครับ
อืม
ค่ะ
ชนะแน่ๆอะไรทำนองเนี้ยแต่ว่าอาจจะชนะไม่เยอะอาจจะเฉียดฉิวบ้างแต่ก็
อ่า
อืม
เป็นโพลเดียวที่ชนะ
อืม
ยัง exit poll อะไรโพลต่างๆในพลิกล็อกแล้วก็หน้าแตกหมดเลยเพราะว่า
อืม
เวลาเขาไปหาข้อมูลเนี่ยนะคะก็จะไปหาข้อมูลกับคนที่ไม่ใช่คนในกรุงเทพ
อืม
อ๋อ
อย่างก็คุณจ๊อบคิดว่าคุณจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ่าอ่าอ่า
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลย
อ ทั้งที่เขาไม่รู้ว่าผมเนี่ยไม่มีทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพ
ก็อย่างเงี้ย
อืมประชากรแฝง
ก็เข้าใจว่าอย่างเขาเห็นอย่างเหน่งอยู่กรุงเทพเป็นคนกรุงเทพเงี้ยก็มาไอ้คุณ
ค่ะ
อ๋อ
เหน่ง
ค่ะ
ขอข้อมูลหน่อยแบบนั้นแบบนี้หน่อย
ค่ะ
ซึ่งคุณเหน่งก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้อยู่กรุงเทพนะทะเบียนบ้านฉันอะ
ก็ได้
ค่ะใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยบังเอิญว่ามันเป็นแบบนี้แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยเกมมันก็พลิกล็อกตรงที่ว่าอันนี้พี่คิดเองนะคิดตอน
อืม อืม ค่ะ
คิดตอนมีอยู่สองช็อตที่คิดว่าเอ๊ะ สองช็อตเนี้ยอาจจะทำให้ประชาธิปัตย์ชนะได้เลย
อ่า
อืม
ช็อตแรกก็คือตอนประชาธิปัตย์เอา30เอา30นักบริหารรุ่นใหม่ที่ถ้าเกิดว่าได้เป็นรัฐบาลอย่าเพิ่งพูดสิ
มา ฮะ
ถ้าเกิดสมมติได้เป็นผู้ว่ากทมจะมี30คนนี้มาช่วย
ครับ
โอ้โห มันดูเป็นการแบบมันดูเป็นการเขาผนึกกำลังเยอะ
อืม
และอีกอันหนึ่งอ่ะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือพอโพลเนี่ยเขาบอกว่าทางคุณพงศพัฒน์ได้แน่คุณพงศพัฒน์ได้แน่เสร็จปุ๊บเนี่ย มันทำให้หม่อมหมูเนี่ยออกมาแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ออกมาแล้วร้องไห้
อืม
มันทำให้คนเนี่ยสงสารคนที่ไม่คิดว่าจะออกมาใช้สิทธิ์ก็ออกมาใช้สิทธิ์กันแล้วก็
อื
เลือกหม่อมหมูด้วยความสงสารเพราะว่าหม่อมหมูวันนั้นพี่ดูแล้วเนี่ยนะคือแกร้องไห้ออกมาแบบว่าจากอารมณ์ความรู้สึกจริงๆไม่ใช่การแสดงไง
ม
อืม
แล้วตอนนี้คนทางบ้านเขาจะรับรู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่การแสดงนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเทใจให้
อืม
แล้วก็อีก บางสื่อเขาบอกว่าทุกคนชะล่าใจว่าพงศพัฒน์ชนะแน่นอน
อ
ทั้งที่ใจอืยากเรื่องพงศพัฒน์ชนะแน่นอนพอฝน
ม
อืม
ตกกูไม่ออกแล้วกูไม่ไปเขาก็ชนะแน่นอนมันก็เลยเกิดการพลิกล็อกไง
อ๋อ
อ๋
อืม
อันนี้คือเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวอาจจะไม่ถูกก็ได้นะอาจ
อ ครับผม
อืม
จะไม่ถูกก็ได้
อ
อืม
ครับ
แล้วตัวพี่อ้วนตอนแรกว่าใครได้ใจพี่อ้วน
ืม
คือฉันบอกเลยนะว่าฉันก็ว่าสองคนนี้แหละใครคนใดคนหนึ่งนี่แหละ
อืม
สูสีเนาะ
ได้ เพราะว่าด้วยกระแสเนี่ยด้วย exit poll เนี่ยมันทำให้คนตัดสินใจแต่ถ้าเกิดเป็นถามฉันนะ exit poll ทำให้ท่าน ไม่ใช่ poll exit poll หมายความว่าโพลต่างๆหลายโพลที่บอกว่าท่านพงศทัศน์ได้เนี่ย
อืม
มันเป็นการชี้นำให้คนเนี่ยรู้สึกว่ากูไม่ไปก็ได้เขาได้อยู่แล้ว
อืม
มันก็ทำให้คะแนนเสียงที่จะออกมาเลือกคุณพงศทัศน์อ่ะไม่ไปแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็เกิดสงสารทางหม่อมหมูตอนออกมาร้องไห้
อ
ครับ
คือตอนนั้นน่ะคือพี่รู้เลยนะว่าตอนนั้นน่ะหม่อมหมูเขาก็จะรู้สึกว่า
ืม
เขาคงไม่ได้อะ
อืม
เขาคงไม่ได้เพราะว่าดูวันนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยแกเหนื่อยใจมากที่จะ
อืม
อืม
ต้องมานั่งต่อสู้แกเหนื่อยใจอะไรเงี้ยแล้วหม่อมหมูเนี่ยเป็นคนที่ ทำงานค่อนข้างจะจริงจังนะ
อืม
เขาทำงานค่อนข้างจะจริงจัง
ครับ
อืม
แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ย ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ได้คะแนนเรื่องตอนน้ำท่วมเนี่ยแกก็ลุยสุดตัวจนหน้าเนี่ยเป็นฝ้าเป็นแผ่นๆเลย
จริงจริง
แล้วก็
อืม
หลายหลายอย่าง แต่ถ้าถามพี่ว่าพี่เลือกใครพี่ก็เลือกสองคนนี้แหละ
อืม
นะคะก็เลือกภายในสองคนนี้แหละคือพี่จะไม่พูดว่าพี่เลือกหม่อมหมูหรือว่าพี่พงศทัศน์พี่ก็ไม่พูดเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาพูดเราทำหน้าที่ของเราก็คือออกมาเป็นประชาชนคนหนึ่งในคนกรุงเทพ
ใช่ ค่ะ
นะคะแล้วก็รณรงค์กันออกไปเลือกตั้ง
ครับ
อืม
ก็แค่นั้นเอง
การใช้
ครับผม
อืม
สิทธิ์แหละก็คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว
ครับผม
นะคะ
การใช้สิทธิ์ส่วนตัวนะคะ
อ่าสายเข้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ฮัลโหล
จากที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
จ้าจากไหนจ้า
อ๋อจากชุมพรครับ
ค่ะคุณพี่ว่าไงคะวันนี้โทรมามีอะไรเมาให้เราฟังคะ
พร
ไม่ผมอยากถามว่าผมสมัครเป็นตัวแทนกระเป๋าที่ แล้วมันไม่ได้ของแถมเลยครับ
ตัวแทนกระเป๋า
ก็มันเพิ่งทำโปรโมชั่นวันนี้อะพี่
อ๋อ <laughs> ผมสมัครเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ใช่ค่ะมันเพิ่งทำวันนี้ค่ะพี่
อืม
อ๋อผมสมัครกับคุณเบียร์นี่แหละ
ค่ะ
แล้วได้ลดเปอร์เซ็นต์
ได้ค่ะได้ค่ะ
ฮัลโหล ไม่มันเปอร์เซ็นต์จากยอด3,000เลยครับ
พี่ซื้อมาเท่าไหร่คะ
ผมซื้อ26,992 บาท
มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดข้างกล่องอะค่ะมันจะลดลงไปค่ะพี่ ยอดที่เราขายกันนะคะ
ไม่ได้ยอดโปรโมชั่นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อผม <laughs> ที่ได้ยอดจากโปรโมชั่นสองสามกล่อง2,500แล้วลด
มันจะลดจากนั้นอีกนี่
นี่ผมซื้อมาก็ อย่างยาลดน้ำหนักเนี่ยกล่องละ1,000สามกล่อง3,000แล้วลด20%
ลดไป600เหรอคะ
ลดได้ลด 20%ครับ
เอาอย่างนี้ไม่เป็นไรอยู่ชุมพรใช่ไหมเดี๋ยวพี่คุยกับต้นสังกัดก่อนเดี๋ยวคุณฝากเบอร์ไว้หลังไมค์นะคะ
ครับผมสมัครกับคุณเบียร์นะครับ091อะไรนี่ครับ
เดี๋ยวคุณฝากเบอร์ไว้นะเดี๋ยวพี่อ้วนคุยต่อให้นะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ฝากเบอร์ไว้หลังไมค์นะคะ
อืม
ค่ะนะคะ
เอาต่อ
นี่จะบอกว่าวันนี้ข้างบ้านเขามีงานบุญเหรอ
ไม่เขาก็เป็นไม่เขาไปอ่างทองมาเขาก็เลยซื้อ
เขามาให้เราเยอะมากเลยนะ อ๋อคุณแม่ชิมหน่อยค่ะชิมหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไร
เขาเลยซื้อต่างๆมา
นี่ดูแหวนสิ
อืม
ฉันจะ
ค่ะ
กินกล้วยกับฟักทองเท่านั้น
เอาเหรอคะ
อ๋อ
แอบเห็น
เพราะซาลาเปาเป็นแป้งใช่ไหมครับพี่อ้วน
ในอินสตาแกรมบอกว่า ผอมลงเลยเอาแหวนมาใส่ได้ไม่ต้องขยายแล้ว
ใช่จริงๆผอมลงเนี่ยแหวนแบบเนี่ยรวม
อืม
โอ้โห
โคกเลยใส่นิ้วชี้ยังได้เลยแหวนวงนี้ใส่ไม่ได้แล้ว
อืม
ตอนแรกเหรอคะ
แล้วก็แหวนวงนี้เป็นแหวนที่ไม่ได้ใส่เลยใส่ไม่ได้เพราะมันแน่นมากแต่ปัจจุบันนี้ใส่นิ้วกลางได้เลยนี่ไงนี่ไง
สวยมากแหวนอะ
แหมแหวนเล็กๆเอง
หรอ
นี่ไงใส่นิ้วชี้ได้เลยอ่ะ
โอ้
นี่แค่ใส่นิ้วนางมือขวาได้เลยมันหลวมมากอ่ะ
อืม
นี่ผอมลงไป10 กิโลเลยนะ
แต่ผอมจริงๆนะพี่อ้วนมีรูปที่ถ่ายตอนไปงานสุพรรณหงส์ใส่สูทอ่ะ
อืม ตอนอ้วนใช่ไหม
อืม
อืม
เฮ้ยผอมมากหน้าเป๊ะแบบว่าผอมจริงๆอันนั้นนี่ผอมจริงหนูบอกเลย
เป็นไงครับบรรยากาศภายในงานเล่าให้ฟังหน่อย
ต้องเมา
ได้3 รางวัล
ได้3 รางวัล
เออ
มี Get Better ใช่ไหม
กินเอเพเตอร์ได้ไหมฮะ
It Get Better ได้3รางวัลครับได้รางวัลกำกับศิลป์ยอดเยี่ยมแล้วก็ได้รางวัล
อืม อืม
costume ยอดเยี่ยม
ครับ
อืม
แล้วก็ได้รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม
อื
อ๋อพี่ปั้นจั่นใช่ไหม
ม
ปั้นจันได้แล้ววันนั้นเราก็ไปเลี้ยงกันต่อที่แถวแถวนั้นน่ะแถวแถวนั้นฉันก็เรียกไม่ถูกนะคือฉันก็ไปกับเขาแล้วรีบกลับบ้านเหนื่อย
อื
อืม
ม
คนก็เยอะ
สุพรรณหงส์ทองคำ แล้วก็หนังของเรานะติดตามได้นะครับหนังเรื่องนางฟ้านี่นายจ๊อบก็เล่นเป็นพระเอกด้วยนะ
ครับผม
อืม
ตกลงมาประมาณเดือนไหนครับ
แสดง
ก็คืออย่างนี้ที่แรกเลยอ่ะวางแผนไว้9 พฤษภาแต่ว่านะตอนนี้เลื่อน
ครับ
เพราะ9 พฤษภานะชนกับหนัง ไอรอนแมนนะ
อ๋อ
ถ่ายไหมคะ
ครับผม
กูขอถอยอะค่ะ
ไม่ควร ไม่ควรค่ะให้ไอรอนแมนเขาพังงาดไปก่อน
เขาโกยเงินไปก่อนสักครึ่งเดือนเดือนหนึ่งค่ะแล้ว
เออ เออ
เดี๋ยวนางฟ้าตาม
นางฟ้าค่อยออก
นางฟ้าจะมาช่วงหน้าฝน
อ๋อ
แต่เชื่อไหมว่าเรื่องนางฟ้าเนี่ยนักวิจารณ์หนังเขาดูแล้วเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้ดังแล้วก็ได้เงินแน่นอน
อืม
ครับผม
ดาราหน้าใหม่
อืม
โดยส่วนตัวลึกๆเนี่ยหวังไว้ประมาณกี่รางวัลครับ
เยอะใช่ไหมฮะ
คือหนังเรื่องนี้ต้องได้เข้าชิง
ครับผม
อืม
จริงๆไอ้จ๊อบนี่อาจจะเป็นสมทบยอดชายยอดเยี่ยมเลยนะ
ครับผม
อืม
เอ
ครับผม
ใช้ดาราหน้าใหม่ใช้
จริงๆเล่นดีไอ้จ๊
อเอาส
เหรอ
อบมาเล่นดี
ิเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องราวยังไงคร่าวๆหน่อยสิ
ใช้ดาราหน้าใหม่เยอะเหรอ
ไม่บ้าไม่บอก
เออ
คือถ้า
ไม่บอก
ไม่
แพทอยากจะ
อ่ะไม่บอก
บอก
ติดตามเนี่
ไม่บอก
ไม่บอก
ยลองไปดูเลยมันจะ
อืม
เหรอ
มีสปอตโฆษณาออกมาช่วงหนึ่ง
เป็นความรักป่ะเรื่องของความรัก
อีกไม่นานครับผมอะไรนะครับ
เออ
เป็นความรักใช่ไหม
อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงต้องไปดูที่โรงครับผม
นั่นไงไม่ยอมบอกสักนิด
เออ
เออ
เออเอาสิ
เออ
เขาเริ่มยิงสปอตแล้วเหรอฮะ
ยังครับใกล้แล้ว
ตัดอยู่ใกล้จะยิงสปอตแล้ว2
ทุกอย่างใกล้แล้วครับ
อ๋อ
เดือน
เออ
อ่ะโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเบรกก่อนช่วงหน้ามีเรื่องของความรักที่ต้องบอกว่า
เออ ค่ะ ปลุกพิลึกกึกกือ
ยังไงก็พี่ลึกกึกกึงจริงเออ
และหวาดเสียว
อืม
และช่วงหน้าผมก็มีข่าวของณเดชน์มาด้วยนะมา
เหรอ
อุ้ย
อัปเดตว่ามันแซ่บจริงๆข่าวนี้แซ่บ
เหรอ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 
เรื่องอะไร
จริงๆนะครับ
เออเลิศ
เรื่องอะไร
ผมช็อกวงการเลยทีเดียว
เลิศเลิศเลิศ
โอ้ยช็อกวงการ
นะครับผมช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับกับปากมันครับผม
เฮ้ยอะไรช็อกวงการ